Baa baa black sheep, have you any
สวัสดีค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาคาร์ซีทให้กับลูกน้อยของคุณอยู่แล้วก็ วันนี้ปามีร้านมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือร้าน Babygift ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
A little boy who lives down the lane. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba.
พี่หมุยเป็นเจ้าของร้าน Babygift ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวปาอยากให้พี่หมุยช่วย แนะนำนิดนึงว่าร้าน Babygift เนี่ยมีความเป็นมายังไงทำไมถึงเกิดเป็นร้านนี้ขึ้นมา
ก็ก่อนที่จะมาเป็น Babygift นะคะก็พี่ได้มีร้านอีกร้านหนึ่งก่อนนะคะชื่อว่าร้าน Let's Share ซึ่งเป็นร้านที่เราเอ่อเปิดเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนำสินค้าที่น้องไม่ใช้แล้วมาขายแล้วก็มาแลกก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็คือในแต่ละวันเนี่ยเราจะไม่ทราบได้เลยว่าเราจะมีสินค้าอะไรเข้ามาบ้างแต่เอ่อกลุ่มหนึ่งที่มักจะเข้ามาซื้อขายกับเราก็คือเป็นคุณพ่อคุณแม่จากต่างประเทศที่เวลาเอ่อมาจากเมืองนอกเนี่ยอย่างคนญี่ปุ่นเขาก็จะนำสินค้าของเขาเข้ามาใช้ที่บ้านเรา แต่พอเอ่อลูกเขาโตแล้วหรือว่าเขาจะบินกลับไปทางเมืองนอกเขาก็จะไม่นำกลับมา
ค่ะ
นำมาขายแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเราก็ได้รับตัวสินค้าของแอฟริกามาซึ่งเอ่อทางพี่ก็มองว่าเอ๊ะสินค้าตัวนี้ดูน่าสนใจนะก็เลยเป็นที่มาของบริษัท Babygift ค่ะ
อ๋อค่ะ และในร้าน Babygift นี้มีสินค้าอะไรบ้างคะ เดี๋ยวให้พี่หมุยช่วยพาชมรอบๆร้านเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
อืม ได้ค่ะ
เริ่มจาก
ก็หลักๆนะคะก็จะเป็นกลุ่มของคาร์ซีทนะคะซึ่ง
ค่ะ
คาร์ซีทของเราเนี่ยก็จะไม่หล่นพังนะคะเพราะว่าสามารถที่จะอย่างบางรุ่นเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดถึงสี่ปีสามารถปรับหมุนนะคะ
อืม
ได้สามร้อยหกสิบองศาซึ่งในจุดเนี้ยก็จะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถอุ้มน้องขึ้นลงรถได้ง่ายนะคะให้ความสะดวกสบายนะคะแล้วก็ความปลอดภัยสูงสุดหรือว่าจะมาเป็นด้านนี้ก็จะสำหรับน้องที่มีอายุโตขึ้นมาหน่อยอย่างนี้จะใช้ได้ถึงสิบเอ็ดปีก็จะมีรถเข็นนะคะรถเข็นด้านนี้จะเป็นของแอฟริกาทั้งหมดเลยนะคะจะมีทั้งหลากหลายรุ่นแล้วอย่างบางรุ่นเนี่ยก็จะมีจุดเด่นอย่างเช่นอ่ารุ่นนี้นะคะ
อืมค่ะ
รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่สามารถเข็นได้สามร้อยหกสิบองศาทั้งสี่ล้อเนี่ย จะสามารถปรับเลี้ยวได้ด้วย
อ๋อ สามร้อยหกสิบองศา
นะคะ ใช่ก็จะช่วยให้คุณพ่อแม่เนี่ย
สะดวกสบายมากขึ้น
สะดวกเวลาเราต้องการเลี้ยวในท่าที่เราเข็นนำหน้าน้องเพราะปกติแล้วเนี่ยรถเข็นโดยทั่วไปล้อหลังจะหมุนไม่ได้
อ๋อค่ะ ใช่
ค่ะเอ่ออย่างตัวนี้นะคะจะเป็นเป้อุ้มนะคะที่ช่วยให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถอุ้มแล้วก็ดูแลน้องได้ง่ายนะคะจะสามารถใช้ได้หลายท่ามีตั้งแต่
ค่ะ อ๋อ เป็น
เอ่อถ้านั่งนะคะหันหน้าเข้าหันหน้าออกหรือว่าเป็นเอ่อไว้ด้านหลังก็ได้นะเก้าอี้อาบน้ำนะคะอันนี้จะสะดวกมากๆเลยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะอยู่คอนโดมีพื้นที่จำกัดนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะสามารถปรับเปลี่ยนใช้ได้หลายรูปแบบอ่าดูด้านหลังนะคะก็คืออย่างน้องตั้งแต่วัยแรกเกิดเนี่ยนะคะเราปรับเป็นเป็นเอ่อเก้าอี้อาบน้ำแบบนอนนะคะก็เป็นนอนจะมีผ้ากันลื่นให้นะคะ
อืม อ๋อเป็นผ้ากันลื่นใช่ไหมคะ
ใช่ จนน้องเข้าสู่วัยที่เริ่มหัดนั่งได้นะคะหรือว่าหลังเริ่มแข็งแรงขึ้นเราก็อาจจะปรับเอนขึ้นนิดนึงจนถึงเป็นท่านั่งนะคะหรือว่าพอน้องโตแล้วถึงวันที่จะต้องสระผมอย่างเงี้ยเราก็ปรับเป็นเอ่อเตียงสระผมเล็กๆสำหรับเด็กได้
ผมได้อ๋อสะดวกค่ะอย่างนี้ค่ะพี่หมุยสำหรับจุดเด่นด้านการบริการของที่ร้าน
ค่ะ
Babygift เนี่ยอยากให้พี่หมุยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มาที่ร้าน Babygift นะคะอย่างแรกเลยเนี่ยไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่จะลองเอ่ออยากลองคาร์ซีทตัวไหนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สามารถขับรถมาที่หน้าร้านเราซึ่งเรามีที่จอดรถแบบกว้างขวางนะคะแล้วก็เอ่อเพราะว่าการเลือกคาร์ซีทเนี่ยบางทีเราต้องดูให้เหมาะกับรถเราด้วยดูให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์การเดินทางของเราด้วยคุณพ่อคุณแม่ที่ซื้อคาร์ซีทและรถเข็นทุกชิ้นเนี่ยจะได้รับเป็นลักษณะคูปองลักษณะนี้ค่ะสี่ใบนะคะบริการ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อเป็นคูปอง
cleaning service นะคะมูลค่าใบละห้าร้อยบาทเพื่อใช้ทำความสะอาดรถเข็นและคาร์ซีทนะคะโดยเราจะทำให้หมดเลย
แล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่ดูจากเว็บไซต์ Real Parenting อะค่ะจะสามารถมาชมสินค้าได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็ถ้ายังไม่มีเวลาแวะมาที่ร้านนะคะเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราก่อนก็ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท babygift thailand ดอท คอม สะดวกนะคะแวะมาดูที่หน้าร้านของเราเองก็ได้นะคะอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส วงเวียนใหญ่นะคะหรือจะขับรถมาก็ได้แล้วก็มีที่จอดรถสะดวก
และไงวันนี้ปาต้องขอขอบคุณพี่หมุยมากนะคะที่พามาแนะนำร้านดีๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
และสำหรับวันนี้ปาและ real parenting dot com ต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
Have you any wool? Yes, sir.